สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนั้นด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชม Toyota Hilux Vigo ปี สองห้าสี่เก้า หรือว่าปี สองพันหก นั่นเองนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Prerunner นะครับ Prerunner ก็จะเป็นตัวยกสูงของ Toyota นะครับ อ่าซึ่ง Vigo นะครับก็จะมีการวางแหนบอยู่ด้านบนเพลานะครับอย่างนี้นะครับผมนะฮะมันจึงทำให้ตัวรถค่อนข้างสูงนะครับนะฮะ นะฮะวีโก้ก็เลยสูงกว่าทุกรุ่นเลยนะฮะถ้าเป็นเทียบกับเรื่องของ ดี แม็ก ต่างๆ รุ่นต่างๆนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับสภาพรถก็คือมันจะมีริ้วรอยนะฮะ คันนี้ผมก็เลยจัดการเก็บงานสีทั้งคันให้เลยนะครับก็คือสีไม่มีตำหนินะครับสีสันสวยมีไฟตัดหมอกให้พร้อม ล้อเดิมนะฮะยางเดิมขนาดเดิมหมดเลยนะครับ ยางก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับของดูลาวิดปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็ยังสามารถใช้ได้อีกสัก สอง ปีเป็นขั้นต่ำนะฮะจริงๆพวกนี้ก็มีบางคนใส่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ระยะทางนะครับผมบันไดข้างก็ยังอยู่นะครับทั้งสองข้างนะครับนะอาจจะมีตำหนิบุบ บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สีสันตัวรถก็คือผมตีว่าสวยหมดเพราะว่าผมเพิ่งเก็บงานสีมานะครับอาจจะไม่มีตำหนิที่จะต้องพาดูนะครับภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเราทำความสะอาดให้แล้วภายนงภายในเบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับนะฮะ นี่นะครับทั้งสองข้างไม่มีขาดนะครับคอนโซลมีลายไม้นะครับผมนะฮะ ไมล์คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ดูนะครับ สองแสนแปดหมื่น กิโลนะครับนะฮะก็เป็นกุญแจรีโมทนะฮะรีโมทน่าจะเป็นรีโมทติดตั้งนะครับนะฮะเพราะว่าไม่มี Emergency ตรงนี้นะครับ นะครับตัวนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดแคปได้เพราะว่าเป็นเพียงรถปี สองพันหก นะครับส่วนเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับผมนะฮะ ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะฮะเดี๋ยวเราดูรอบรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวนไปทางด้านนู้นแล้วก็ดูในเรื่องของห้องเครื่องนะครับสตาร์ทดูเครื่องยนต์นะครับมีวิธีดูเครื่องยนต์ยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะพา test drive ด้วยก็คือการลองขับนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับคันนี้จะขายราคาเบาๆนะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ อ่ะนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ลมยางทุกอย่างยังอยู่หมดนะครับนะสีรถก็คือบางๆนะฮะบางๆอยู่นะครับ นะครับนี่ชัดทรงชัดซีก็ชัดซีนะครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใส่ซุ้มกันสาดก็ดีนะฮะก็เรื่องของโคลนนะฮะมันจะไม่สาดเข้าไปในตัวชัดซีมันจะอยู่แค่ด้านนอกเวลาทำความสะอาดมันจะง่ายนะครับช่วงล่างก็นี่ครับ ก็ล้างยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับนะฮะเดี๋ยวล้างดีๆมันก็จะดูง่ายกว่านี้นะครับ ส่วนช่วงล่างก็ถ้าได้ราคาเดี๋ยวผมแถมพ่นช่วงล่างให้เพราะว่ามันจะมีนะครับ สีกันสนิมของมันก็จะมีร่อนๆบ้างนะครับแต่ไม่ผุนะครับแชททรงแชทสีไม่ผุก็คือมันจะเป็นแดงๆตามการใช้งานของมันแหละนะครับนะฮะถ้าจะเราจะมองว่าแชสซีมันจะสวยตลอดเป็นไปไม่ได้นะครับเราไปดูรถเราได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่ายังไงก็มีสะเก็ดหินต่างๆก็ทำให้มันเกิดนะครับ มีตัวสนิมจับบางๆนะฮะแต่ไม่ใช่ว่ากินเนื้อเหล็กนะครับ นี่นี่ครับช่วงล่างก็ประมาณนี้มียางอะไรพร้อมครบนะฮะกันชนท้ายเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นะฮะ กันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สีสันคันนี้ก็คือพร้อมๆนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คท้ายก็ยังเดิมๆนะครับ นะฮะนี่ครับ เอ แอล ชัดเจนนะครับ แม็กไลเนอร์อาจจะ ล้างไม่ทันจริงๆนะครับวันนี้ซึ่งวันนี้มัน มืดค่ำแล้วนะครับผมก็เลยล้างแค่พอได้ถ่ายทันนะฮะเดี๋ยวจะมีการเก็บงานเพิ่มเติมนะฮะนี่คือคือเดิมๆนะครับนี่ครับก็ดูพระ พระอาทิตย์นะครับจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับนะฮะ เราก็เลยรีบมาถ่ายนะครับเดี๋ยวไม่ทัน นะครับ นี่นะครับก็ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ นะก็จะเคยเก็บสีก็จะมีสีโป๊หน่อยคือก็คือฝั่งแถวนี้นะฮะก็คือมีรอยเบียดหน่อยนะครับแต่ยังเดิมนะฮะตามที่เราดูตรงนี้ก็เม็ดอาร์คยังเดิมไม่ได้เข้าหนักก็คือน่าจะเบียด นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะดูอะไรบ้างนะฮะ นี่ก็ บันไดข้างฝั่งนี้ก็จะมีลักยิ้มตรงนี้นะครับ มีบุบนิดนึงนะครับ อ่ะดูฝั่งนี้นะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้นะครับก็จะค่อนข้างเต็มทุกอันนะฮะก็คือฟิล์มดีทั้ง ทั้งหมดเลยทั้งคันเลยนะครับฟิล์มไม่มีปัญหานะฮะ นะครับผมฟิล์มไม่มีปัญหาเล่มเอกสารนี่เอกสารชุดโอนมีพร้อมนะครับมีชุดแจ้งย้ายปลายทางด้วยนะครับสามารถไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับ อ่ะมาดูที่เล่มนะครับเล่มนะครับเปลี่ยนเล่มมาแล้วนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ากี่มือนะครับลำดับไม่สามารถบอกได้อย่างเช่น เจ้าของรถออกมาแล้วไปรีไฟแนนซ์บ่อยๆมันก็จะลำดับก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นสมมุติว่าเราไม่ได้ซื้อเงินสดนะครับทำไมเจ้าของรถไม่ได้เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับอย่างเราไม่ซื้อสดนะฮะเราซื้อผ่อนกับธนาคารธนาคารจะเป็นเจ้าแรกลำดับที่หนึ่งเราจะเป็นลำดับที่สองแต่เราเป็นเจ้าแรกนะครับเป็นมือเดียวเหมือนเดิมหรือเราไปรีไฟแนนซ์เข้าธนาคารแล้วเราก็กลับโอนคืนมาเราก็จะเป็นลำดับที่สี่แต่เราก็ยังเป็นมือเดียวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเจ้าของยังเป็นคนเก่านะครับ คันนี้จดทะเบียนที่สารคามนะครับปีสองห้าสี่เก้าเครื่องยนต์ ส สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี นะฮะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะฮะ อ่ะนะครับ นี่ครับผมนะฮะรายละเอียดทุกอย่างเล่มนะครับพร้อมนะฮะคันนี้หน้าสิบหกหน้าสิบแปดมาดูกันนะครับ หน้าสิบหกนะฮะภาษีถูกมากนะฮะก็คือ หนึ่งพัน ห้าสิบ บาทนะครับเนื่องจากนะฮะตัวนี้มันเป็นแคปนะครับถ้าสี่ประตูเครื่อง สามพัน มันจะค่อนข้างประมาณ สามพัน กว่าบาทแต่เมื่อมันเป็นแคปนะฮะมันก็เลยอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท นะฮะหน้าสิบแปดก็มีกรรมสิทธิ์จากไทยพาณิชย์ทั่วไปออก ป้ายทะเบียนสูญหายก็คือแผ่นป้ายสูญหายนั่นเองไม่ใช่เล่มชำรุดสูญหายนะครับแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ นะฮะ คดีดำคดีแดงก็คือมรดกนะฮะโอนมรดกนะฮะ อ่ะนะครับ ส่วนความเดิมนะครับมาดูกันนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมหมดนะครับ ไม่คว่ำนะครับถ้าคว่ำเม็ดอาร์คพวกนี้ก็คือหายถึงแม้นะครับช่างเขาจะทำให้เหมือนแค่ไหนหรือนะครับ เขาจะพยายามปลอมแค่ไหนนะฮะมันก็ไม่สามารถ ได้เดิมเท่ากับ มากับศูนย์นะฮะหรือว่ามากับทางอ่า อ่าเขาเรียกอะไรลายผลิตนะครับผมนะฮะถึงเรามาทำมันก็จะมีเป็นการพ่นสีใหม่นะครับที่ตีสีแล้วก็เม็ดอาร์คก็จะค่อนข้างคมลึกตื้นไม่เท่ากันนะครับ นะฮะ ภายหน้าก็มีไฟตัดหมอกนะฮะดูห้องเครื่องนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ขอค้ำแป๊บหนึ่งนะฮะต้องใช้หัวค้ำ อาจจะไม่ได้ค้ำตรงจุดนะฮะขอค้ำตรงนี้แล้วกันนะฮะ มัน นะฮะ มันสูงเกินไปนะครับผมไม่ถึงนะฮะ อ่ะนะครับดูห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับแก้มฝั่งนี้เดิมน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับซุ้มซอกเดิมหมดนะครับคานหน้าเดิม คานหน้าเลข อาร์ ชัดเจนนะครับ น็อตดำนะครับสติ๊กเกอร์กันรอยอยู่นะครับ เลขคานนะครับช่องไฟตรงนะฮะสติ๊กเกอร์มีด้วยนะฮะน็อตดำสติ๊กเกอร์ คาน L นะครับเม็ดอาร์คชัดเจนเพจอยู่ครบมกอยู่ครบซุ้มซอกพวกนี้ก็เดิมนะครับฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดนะครับ นะฮะ ซีลพวกนี้เดิมๆหมดเลยนะครับนะฮะ อาจจะล้างยังไม่สะอาด <laughs> อาจจะล้างยังไม่สะอาดสะอ้านเท่าไหร่นะฮะนี่ก็เป็นโตโยต้า นะครับ ฝาเดิมนะฮะกันความร้อนอยู่ครบนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น วี เอ็น Turbo นะฮะจะมีมอเตอร์นะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งนะฮะถ้ามีมอเตอร์อยู่ที่เทอร์โบก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับแต่พวกเครื่อง สามพัน มันจะไม่บอกว่า วี เอ็น Turbo นะครับเพราะว่ามันมีในตัวอยู่แล้วมันจะบอกเพียงแค่พวกเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซึ่งเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย มันจะมี หลายตัวนะครับมีทั้ง หนึ่งร้อยสอง แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้ามันถึงบอกว่ามีระบบ วี เอ็น แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับมันจะเป็น วี เอ็น ในตัวทุกคันอยู่แล้วนะครับ อ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับกัน นะครับมืดมากนะฮะตอนนี้ นี่ครับสตาร์ทติดไม่ยากนะครับผม วีโก้ไม่จุกจิกแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์เดินเรียบนะฮะเสียงเครื่องไม่เคกนะครับ ดูนะฮะนี่ครับไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์ไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับดูน้ำนะก็จะมีแรงอัดหน่อยเวลาเปิดนะครับ นี่ครับ อ่านะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับผมนะฮะ อ่ะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะพาลองขับ การขับขี่จะเป็นอย่างไรมาชมกันนะครับส่วนระบบแอร์ทุกอย่างเย็นนะครับเย็นปกติ นะครับ แอร์เย็นปกติเลยนะครับ ส่วนเครื่องเล่นพวกนี้ถ้าไม่ติดนะผมไล่ให้หมดทุกคันนะครับอาจจะบางงานอาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมเพราะว่าถ้าเราเปิดไปแล้วมีเพลงเข้าก็จะมีติดในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็อาจจะโดนนะครับ YouTube อาจจะโดน ผิดกฎของ YouTube หน่อยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาลองขับแล้วกันนะครับ มืดนะฮะต้องขออภัยด้วยวันนี้ ไม่ทันจริงๆนะครับล้างทำความสะอาดยังไม่ได้เสร็จดีด้วยซ้ำอย่างเช่นพวกแม็กเลเนอร์นะครับ นะฮะแล้วก็ห้องเครื่องพวกฝากระโปรงใต้ฝากระโปรงยังไม่ได้ล้างสะอาดสะอ้านเท่าที่ควรนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจัดการ เก็บให้เช็คให้พวกระบบเครื่องเสียงนะฮะไม่ต้องห่วงถ้าใช้งานไม่ได้ไม่มีปัญหานะครับเราจัดการแก้ไขให้นะครับหรือถ้าเครื่องเล่นมันมีปัญหาเราก็จัดการเปลี่ยนให้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Hilux Vigo ปี สองพันหก หรือว่า สองห้าสี่เก้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เวียนเทอร์โบนะครับ คันนี้ก็จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เปลี่ยนของเหลวให้ทั้งสามอย่างไม่ว่าจะเป็นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะฮะระยะทางไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเกินก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ท่านใดสนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับแถมพ่นช่วงล่างให้ด้วยถ้าลูกค้าไม่ต่อเยอะนะครับจริงๆก็ต่อได้นิดๆหน่อยๆพันสองพันสามพันนะฮะเพราะว่าอ่า กำไรผมราคานี้ผมได้น้อยอยู่แล้วแล้วผมเก็บงานรายละเอียดให้มาหมดแล้วนะครับนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ